เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ฉันนั่งอยู่ในโรงงานในส่วนของตุ๊กตาเลยนะเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เอ๊ะทำไมฉันมาอยู่ที่นี่
เออ
โอ้ยเพื่อนๆก็
เหมือนกัน
นั่นสิ
อยู่เต็มเลย โอ้ย โอ้ยฮักกี้ก็อยู่
อืม
โอ้ยมัมมี่ก็อยู่ทำไมไซส์ตัวแปลกๆกันวะเนี่ยแต่ละคนน่ะ
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยบันนี่ก็อยู่ โอ้ยบูกี้ด้วย อยู่ครบเลย อยู่ครบเลยนะคริสซี่
เออป๊อปปี้ทำไมเราไซส์ตัวแปลกๆอ่ะ
<laughs> ฉันว่าเราอาจจะต้องกลับไปที่โรงงานเราถึงจะกลับไปไซส์ตัวปกติอะ
นั่นสิ
กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ
งั้นเราไปกันเถอะโอ้โห
อืม เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกคนเออทุกคนอยู่ไหน
เฮ้ย
ทุกคน
ดูนี่
ว้ายตัวหยังกะ
เออ
อุ้ย
อะไร
ตัวหยังอ่ะอุ้ยตัวน่ากลัว
มากดอีกรอบ โอเค
มัน
นะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวตามมานะตามมา เดี๋ยวเราจะขอให้ไปทางคำว่าสตาร์ท ทุกคนอุ้ยอุ้ย
ฮะ
อุ้ยทุกคน ระวังนะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนบุกี้บุกี้รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
โอ้โอ้โอ้ย
ฉันว่าพวกเราต้องออกไปจากที่นี่แล้วแหละมันอันตรายโอ้โห โอ้ my god
อุ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไปแล้วได้ไหมไม่กลับโรงงานแล้วได้ไหม
เราต้องทำ
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้แล้วได้ปะ
อะ
อยู่นี่เลยได้ไหม
อ้าว
อ้าว
ไม่กลับ
อ้าวอ้าว
ไม่นะบันนี่ตุยแล้ว
เออ
ลงไปข้างล่างเหรอ
ฉันว่า
ตก
มาแล้วมาแล้ว
นะอาจจะต้องค่อยๆลงไปละมั้งนี่ค่อยๆลงแล้วทุกคนค่อยๆ
ไปมันก็ตายเลยนะ
มันลงค่อยๆได้เหรอ
โอ้ไม่น่าค่อยแล้วนะ
เอ้ย ไปได้ฉันตุยแล้ว
มันลงไม่ได้อ่ะ
ดีนะพวกเราเป็นแค่ของเล่น
เออ
เฮ้ย
น่ะตายแล้วไม่ตายไง ยังไงดีนะเนี่ย
ตายแล้วไม่ตาย
อ้าว
ตายแล้วไม่ตายตายแล้วไม่ตายตายแล้วไม่ตายตายเลยอ่ะ
หรือว่าเราให้
ต้องดูมันจริง
จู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 
โอ้ย
มาเร็วเพื่อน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 ข้างล่างสลามเต็มพื้นเลยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนมากันได้เร็วเพื่อนจ๋า
ว่า
รออยู่เลยนะเพื่อนจ๋า
เอ้ย
โอ้ยเพื่อนเรามาถึงกันแล้วเพื่อนโอ้ยไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ปะเลเวลต่อไปโอ้
โอ้
โอ้ยใครมาตีเก่งจริงๆเลย
โหย อันนี้คืออะไร level room โอ้ยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย อันนี้เลเวล1เลเวลโอ้โหเลเวล1ละไปเลเวล2กันเถอะอันนี้ใช่ไหมเลเวลโอ้โห โอ้ my god
ดึงหน่อยๆใครก็ได้
โอ้โห
ทำไมมันโหดร้ายกันขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวใครตีตูดเนี่ย
โอ้ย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 โอ้โหโอ้ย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  ฉันขอเชิญฉันตีเองแหละ ฉันดูสิ
โอ้โอ้โอ้ย
เอ้าเดี๋ยวนะแล้วทำไม
มัน
เฮ้ยมันค่อยๆเดินลงมาตรงนี้ได้นะเนี่ยเดินโอ้โหไม่ได้แล้ว
เป็นตารางแล้วมันปวดหัวมัน
เอ้า
เอ้ย
มันไม่ได้หรอกมันได้แป๊บเดียวนะป๊อปปี้
อืดเอ้ยได้อยู่
ได้ด้วยเหรอ
ได้อยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราให้หิวก่อนนะเดี๋ยวเราให้อิ่มก่อนนะให้หัวใจเต็มก่อนนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย นั่นแหละบุกี้ให้เลย ใช่ใช่อย่างนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวกันชึบชึบ
เอ้า
ได้
แล้ว
จะค่อยๆเดินกันลงไปโอ้โหแต่เลือดลดนะเนี่ยเลือดลดหนักเลยนะเนี่ย
แล้วทำไม แล้วทำไม
ฮึบ
ต้องกดปุ่มถึงจะไอ้นั่นได้
ทำไมเหรอ
อ๋อ
ฮึบ ไหนไหนไหนดูดิแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยจากตรงไหนอะบุกี้ เฮ้ยบุกี้นำบุกี้นำ
มันไม่ใช่น้ำ
มันน้ำหลอกได้เหรอมีน้ำหลอกได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไหนน้ำหลอก
โอ้โห
เอาเอ้ยเจอน้ำจริงด้วยน้ำมีแค่โอ้โหรูเดียว <laughs> มันใช่น้ำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแต่เหมือนจะใช่อ่ะ แล้วจะทำโอ๊ยโอ๊ยจะทำยังไงวะเนี่ยทำยังไงดีนะเนี่ย
นั่นสิ
เออใหม่หมดเลย
ไหนไหนไหนเราจะทาง
เยี่ยม
<chuckles>
นี้สิไหนดูสิดูสิโอ้โห มีแค่รูเดียวทำไงวันนี้นั่นน่ะเฮ้ยทางนี้ก็ไม่น่าถึง อะไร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 พร้อมมากพร้อมพร้อมเลย ฮึบพร้อมมากพร้อม
กระโดด
<chuckles>
รอดไหม
รอดแล้ว
เย้
แมวเราจะสู้กันนะ
รอดแล้วตามกันมาเร็วเพื่อนเพื่อนจ๋า
ตัวเองมาก
เพื่อนไม่ต้องกลัวนะอีกแค่จะทำน้ำให้ได้เยอะๆทำไม่ได้ว่ะโอ๊ยทำไม่ได้
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำได้ทำได้เพื่อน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 ลงมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วดูคุณได้แล้วเพื่อนแล้วโอ้โห
กำลังลงไปสักครู่
ได้แล้วว้าวฮักกี้ลงแล้วนี่พยายามทุบน้ำให้เพื่อนกันเถอะ ฮักกี้ฮักกี้ทุบน้ำให้เพื่อนกัน
เดี๋ยวนะ
ให้เพื่อนลงมากัน
แกไม่ได้เดินลงมาสัก
ง่ายๆเราจะต้องปกป้องให้เพื่อนลงมาให้ได้
แกไม่ได้เดินลงมาสักหน่อยที
เราจะทำให้มีน้ำเยอะๆ ไปกันเถอะทุกคนน้ำแข็งน่ะไป ต่อไปเป็นด่านที่3เราจะได้กลับบ้านกันเร็วใช่ไหม
ป่าไม้ ดูเหมือนจะมี10 อย่าง
อันนี้ 2 อันนี้3ทุกคนอันนี้3
ภาษาฉันเลย
โอ้โห
ที่นี่มันที่ไหน
โอ้โห
อย่าบอกนะว่า
ไม่น่าดี
โอ้ทางนี้แน่นอน 100%
ไม่น่าดี เป็นยังไงบ้างไม่ได้ไม่ใช่
ตาย
ฉันว่าไม่ดีฉันว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีนะเนี่ย
โน่นเนาะ รูปมันแปลกๆให้มันมีรูเดี
เหรอ
ไปเร็ว
เดี๋ยวนะ
ยว
เฮ้ยหรือ
มันมี
ใคร
ว่า
รูเดียว
ตีเนี่ยอย่าให้รู้นะ
อ๋อรู้แล้วฉันว่าต้องไปทางนู้นหรือเปล่านู่นน่ะนู่นน่ะฉันว่าใช่ฉันว่าเยอะน้ำเยอะน้ำเย
โอ้โหน้
แห่งโ
อะ
ำเยอะมากโอ้โห
ชคชะตา
โอ้ยน้ำเยอะโอ้ยโอ้ยขึ้นไง
น้ำเยอะ
ขึ้นไงโอ้ยน้ำเยอะจริงเพื่อน
น้ำเยอะมากป๊อปปี้
น้ำเยอะ
ลงมาเห็นอยู่บล็อกสองบล็อก <chuckles>
ไม่น้ำเยอะจริงๆตรงที่ฉันลงมาเนี่ย จริงๆเชื่อฉันดิ
จริงเหรอ
จริงๆเชื่อฉันเชื่อฉันฉันนั่งรอกับ
พลังแห่งโชคชะตา
นั่งรอเพื่อนไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราต้องไปเลเวลต่อไปกันแล้วน่าจะมีประมาณ150เลเวลแน่ๆเลย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
มันร้องไห้เลยนะ
เอาละอันนี้อะไรนี่
มีแค่แปดนะ
3 1 4โป๊ะ
สี่
ยังไงออกแล้ว
โอ้
นี่
โป๊ะ
อะไรนี่
มันด่านเมือง
ปิดไฟ
หึ
โป๊ะเปิดไฟ
โห โอ้
อืมมีสองทางอ่ะ
โอ้
อุ้ยเราอยู่บนเครื่องบินเหรอเนี่ย
เอา ไปเลย
ไหนดูสิ
มีสองทาง
โอ้โหมองลงไปแล้วโอ้ยนั่นน้ำหรือเปล่าโอ้ยใช่หรือเปล่านะ
เอ่อ
นั่นน้ำหรือเปล่า
น้ำปูมัน
นั่นน้ำหรือเปล่า เนี่ยน้ำเยอะเร็วดิ เนี่ยบุกกี้ช่วยกันทำน้ำเยอะแล้วมาเร็วเพื่อน
ไปดิ
จะต้องช็อตสินะ
น้ำเยอะเลยเพื่อนลงมา เพื่อนเพื่อนน้ำเพียบเลยลงทางนี้เพื่อน น้ำตกน้ำพุ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไปค่ะทุกคน
วันนี้นี่นี้วันนี้
ต่อไปด่านไหนนะ
นี่ครับ
นี่ล่ะ
ด่านนี้เหรอ
มัน
นี่อ่ะ
5 5 5 5โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
สีวันนี้อยู่ไหนอะ
เขาบอก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไร
ชื่อด่านว่ามัน
อะไรอ่ะมึนอ่ะ
มึน
โอ้โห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 
มึนเอ้า โอ้ย
โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ยมันมึนมาก
โอ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้อะไร
อะไรอะทำไมประตู
ตาย
โอ้ย
อุ้ย
อ้า
โอ้
วงเป็นวงกลม
โทษอีกแล้ว
ฉันอยากเห็นน่ะฉันอยากเห็นจืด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 
คริสซี่
เย่
เออ
โดนทางมากเลยนะคริสซี่
เอ อ เอ้ยเอ้ย
ให้เรามาสองทางเนาะ
เอ้ย เอ้ยเอ้
มันหลอก
ในที่สุด
ย
เรานี่
ก็มีด่านหนึ่งที่ฉันผ่านเองด้วยตัวเอง
เฮ้ย
เย่
เฮ้ย เฮ้ยฉันดีจุยมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันรอดแล้วเรานั่งรอกันเถอะเรานั่งรอเพื่อนๆตรงนี้
ฉันผ่านด่านนี้ด้วยตัวเอง ครั้งแรกเลย โอเคเลย
<laughs> มึนยังมึนอยู่เลย
กลับมาที่
<laughs> มึนหัว
ไม่มึน
เดิม
เราไปเวล6กันเถอะเพื่อน
ไปเลย
โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหลงไปโอ้ยค่อยๆลงได้อีกแล้ว
ไหน
ค่อยๆลงได้อีกแล้วค่อยๆได้อีกแล้วค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆลงสินะ
เฮ้ย
กระตุกได้ได้ไปได้แล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะเอ้ยไม่ได้ <laughs> รอด แล้วไงต่อ เราจะต้องเราไปทางนั้นยังไงกับฮึบ
save ตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปเกิดตรงนู้น
อืม
ยังไงนั่นเนี่ย
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด่านห้านะครับ
จุ๊บปึ๊บ
ซึ่งเหมือน
ไม่ต่างกัน
ปึ๊บ ฮึดโอ้โหฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่เสี่ยวปื๊ดโอ้โหไม่นะ
เออ
ไม่นะคิตตี้โน
คิสซี่ไม่นะ
ตายต่อหน้าฉันเลยตีตี้ ฮึดชึดชึด เอ้ยได้ว่ะได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยได้ยังไงก่อนโอ้ยดีใจ <laughs> ได้ยังไงก่ นโอ้โหแล้วค่อยๆเลาะลงมาจนผ่านเฮ้ยดีใจที่สุดในโลกในปัตตภีเลย
กำลังลงไปครับแป๊บหนึ่ง
ได้ฮะเฮ้ยไหนประตูนี่ไง แวบนะ
มันว่าฉันไปเมพอ้อเดี๋ยวฉันต้องมาเดินหน่อยสินะ
ทุกคนมาเลยทุกคนมาเลย
ไปแล้ว
ไปแล้วด่านเจ็ดด่านเจ็ดโอ้โหเดี๋ยวดูก่อนฉันว่าลงรูนี้ลงรูนี้โอ้โหมันต้องลงรูตรงกลางอย่างเดียวเลยเพื่อน
พูดว่าอะไรเนี่ยโอ้โห เห็นรู้ชะตากรรมตัวเองเลยเท่าไหร่
โหตรงกลางเดียวเลยเหรอ
ใช่ฮะ
Yes
โอ้โหจะกลางยังไงก่อนดีวะนะ
โอ้โหและนั่นไง อุ้ย
เอ้ยอย่าพักอย่าพักอย่าพัก
ไปเลยไปเลย
อย่าหายมีความหักกันนิดหน่อยนิดหน่อยออกไงก่อนนะออกไง
โอ้ย
ฉันผ่านแล้วอย่าพา
ผมคีย์บอร์ดไม่กล้าเดินแล้วครับ
ฉัน ติ ดเลยอียะ
ไป
โอ้ย
อียะ
ไป
โอ้ย
คิดซี
ทำไมนายพูดอย่างนั้นนะหุ่นยนต์นะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิบูกี้
โอ้โห โอ้โห
โอ้นี่มัน
โอ้โห
เลสโตใช่ไหมเต็มระบบโอ้โหมันคือระบบ
โอ้โห
โอ้โห
คือระบบนี่เอง
ยังไงอะยังไงต่อ
มันจะเปิดปิดทาง
ทางนี้ทางนี้
มันจะเปิดปิดปิดเปิดปิดเปิดเนี่ยครับ
อ๋อไอ้
เปิด
ตายเลย
จุบบัจจะเฮือ
ยากกว่าร้อยเท่าพันเท่า
นั่นคือระบบของระบบ
แม่งเอ้ย
ไหนดูสิอ๋อมันเปิดปิดนะเปิดปิดเปิดปิดโอ้โห my god โอ้โหมาเปิดปิดได้แค่ธรรมดากูจุยจะจุยอยู่แล้วยังจะมาเปิด
จะร้องไห้
อะ
ปิดอีกด้วยโอ้โหเปิดแล้วเปิดเขียวไว้เขียวจ้า
ไป ไปเอ้า
เปิดประตูออกดูว่าใครมา
ไปพอดีอะ
เฮ้ยไม่น่าเลยเป็นไอเตี้ยหมาตื่นมาก ไม่ไหวแล้วโอ้ยนั่งรอเพื่อนแป๊บแต่ทุกคนเราผ่านแล้วเราจะได้กลับบ้านสักที
เอ๊ะ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางกลาง
เออใช่ใช่
อ๋อตรงกลางเปิดแล้วใช่ตรงกลางเปิด
ไปเร็ว
นะ
แล้วอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
อะไรเลเวล
เก้า
9เลเวล
สิบ11
เจ็ด
10
สิบ
ไปเลย
11
เราต้องไปเลเวลเก้าก่อน
เอา 9ไป
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
โอ้โห
ไปกันเลยเอือ
ไปเลย
ทำไมวันนี้มัน เหนื่อยจังเลย
ไปเลย
โอ้ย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 
โอเค
อ๋อรู้ทิศแล้วชิดขอบขวาไว้
เยอะเยอะเยอะอ๋อเอ้ยเอ้ยรอดเอ้ยเฮ้ยไม่รอดที่ฉันหยุด
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ทำไมเข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปโอ้ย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 จะเป็นตุ๊กตาฉันตัวหนักอะฉันจมน้ำด้วยนะโอ้โห
เหนื่อย โอ้ยโอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮักกี้มาแล้ว
เหลือใคร
มัมมี่มาแล้ว
เหลือพี่ซี่นะ
มาแล้วคิซี่มาแล้วคิซี่มาแล้ว
โอ้ย
เออ
กูตาย
ไปทุกคนทุกคนไปด่านต่อไปแล้วทุกคนเราจะจบแล้วเราจะได้ไปกับโรงงานที่แสนจะน่ารักของเราน่ะ
ด่านสมอเลย
ด่านที่ 10 10 10โอ้
อีกสองด่านหนึ่ง
black white black white ไป
สมอเลย เอ่อ โอ้ my god อันกลางลงไม่ได้อ่ะแล้วทำไมฉันมาเกิดที่นี่อีกเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหไม่ได้จริงด้วยอ่ะ
นี่ฮักกี้เรามาเกิดที่นี่อีกแล้ว
อะไรอีกเนี่ย ทำไมมันมึนหัวขนาดนี้ไอ้
มึนอีกแล้วเหรอ
มันมึนจริงๆนะเนี่ย
มึนอีกแล้วโอ้ยใจจะจุย
โอ้ แล้วมันขาวดำอีกอะ
ดีนะเราเป็นตุ๊กตาตายได้5 ล้านรอบ
โอ้โหเห็นแล้วตั้งหูเล็ก
เห็นแล้วใช่ไหมเพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมเพื่อนเพื่
โอ้แม่งเอ้ย
โอ้ ก็เล็กเหลือเกิน
อนรูเล็กเพื่อนรูเล็กนักเลยเพื่อน
เล็กจริง
โอ้โห โอ้โหโอ้โหด่านสุดท้ายแล้วเรนโบว์ที่สุดเรนโบว์โอ้โห
ที่สุด เย้
โอ้โหอันนี้หรือเปล่า อันนี้ละอันนี้นะอันนี้อันนี้อัน
Yeah.
ทำไมถอดใจขนาดนั้น
นี้ อันนี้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 แหละเห็นอันนี้น่าจะใช่น่าจะเนี่ย
จะบอกนะว่า โอ้ my god
ผ่านลงไปผ่านลงไปแล้วก็ผ่าน
สู้
เอางี้เลยเหรอ
ลงไปแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านผ่านลงมากระโดดลงมาเพื่อนกระโดดลงมาเชื่อใจฉันเชื่อใจฉันเพื่อนฉันจะทุบให้เพื่อนแล้วเพื่อนจะได้ผ่านไง
โอ้ ย
เอ้ย
เพื่อนฉันทุบให้แบบน้ำกว้างมากเพื่อนถ้ามาไม่ได้นี่คือ
น้ำ ไหล
ไม่โอเคแล้วนะฉันทุบให้กว้างมากเลยเพื่อน เพื่อนขอด่วนเพื่อนเห็นตายไปอีกแล้ว
ๆนี่มันมาในหู
ช่วยจะจบข้างล่างเลยมันจะรู้สึกรำคาญแล้วกัน
เชียทุบให้หมดเลยให้เพื่อนมาได้ฉันห่วงเพื่อนฉันที่สุดแล้วตอนนี้ตุยอีกแล้วเพื่อนฉันอะ ไหนดูสิ ป๊อปปี้รักเพื่อนอะเนี่ยทุบอยู่เนี่ยทับ
โอ้ โอ้ย
โอ
ทุบ
เพื่อ้นเองก็ทุกเพื่อนเองก็กระโดดสู่ชีวิตเหมือนกัน
ไม่จบ ไม่จบ
<laughs>
เพื่อนเองก็ต้องกลับขาวดำไปตลอดเวลาทุกครั้งที่ตาย
เออ
เพื่อนเพื่อนมาลงที่เดิมนะเพื่อนแล้วเพื่อนจะ
ตายเลย
โอ้
ปลอดภัย
ย
เย้ เพื่อนรอดแล้ว
เราขับไปบุกข้างบนมากเลยอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
แต่จะบอกว่า
ทุบเพื่อน
อยู่ขาวดำ
ทุบเพื่อนทุบให้เพื่อนคนอื่นบ้าง
ทุบทุบทุบ
ลงมาแล้วดิฉันทุบปกติมันมีรูเดียวอยู่ตรงนี้ฉันทุบให้พวกเธอเนี่ยโอ้โห
ทุบทุบ
ทุบให้เพื่อนคนอื่นบ้าง
ไม่อยากอยู่แล้ว
เรากลับเลยกันเถอะทุกคน
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยขนาดนี้ไม่กล้าจะ
เอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
Yeah.
ไม่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่อะไร
โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
ห้องจอ
กลับบ้านได้กลับบ้านทุกคนกลับบ้านเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ อันนี้คือ เอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะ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 เฮ้ยทำไมเราไม่กลับบ้านน่ะ
Back to menu
เขาบอกว่าพาแล้ว
complete เฮ้ยหาแล้วกลับบ้านไงอะ เฮ้ยมันมีแต่คำว่า reset อะเพื่อน
นี่มันอะไรเนี่ย
อะไร
โอ้
เนี่ย อะไรกันครับ
อยู่แล้ว
เริ่มใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเราจะต้องมาวนลูปกันอยู่ในนี้ไม่ได้นะนี่อะไร นี่ล่ะ เฮ้ยไม่นะ <laughs>
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ